รดน้ำ โอ้รดน้ำต้นแก้วกัน หรือต้นโมก บางคนก็ฮ้องต้นแก้ว คนโบราณฮ้องต้นแก้ว คนวัยรุ่นยุคใหม่ฮ้องต้นโมกขศักดิ์ แต่ก็คือต้นเดียวกัน รดให้เขาชุ่มฉ่ำ เนื่องจากกลางวัน รดไม่ได้ ร้อน มารดเอาตอนเย็น รดตอนเย็น รดเอาตอนเย็น จะได้ชุ่มเย็น รด ตอนกลางวัน เหมือนดังเอาน้ำร้อนไป ราดเขา ต้องรดตอนเย็นๆนี้ จะได้ชุ่มเย็น เอ้าสองสาวนี่ไปไหนมา สงกรานต์เราไม่ได้รดน้ำไม่ใช่เหรอ รดน้ำหน่อย <laughs> สงกรานต์เราไม่ได้รดกันเนาะก็รดตอนนี้ก็ได้ รดน้ำชุ่มฉ่ำ โอ้ ชุ่มเย็นชุ่มเย็น ต้น บัวสวรรค์ ดอกไม้บัวสวรรค์ ไม้มงคลนะ โอ้ชุ่มเย็นชุ่มเย็น ไม้บัวสวรรค์ ไม้มงคล โอ้ กว่าจะได้เชื้อสายพันธุ์มานั่น ผู้ใหญ่ใจดีท่านให้มานี่จึงได้ปลูกลง เวลาเขาออกดอก ดอกคล้ายดอกบัว แต่ต้น เป็นไม้ยืนต้น แต่ดอกออกมาคล้ายกลีบบัวเลย สวยงาม ตั้งแต่ปลูกไว้เห็นดอกเขาสองครั้ง นานแล้วยังไม่เห็นดอก ตั้งแต่น้ำท่วมมายังไม่เห็นดอกเขาเลย คาดว่าคงอีกไม่นานคงจะออกดอกให้เห็นแล้วครับ ชุ่มเย็นเด้อเจ้าปู่เด้อ รดน้ำให้ชุ่มเย็น ชุ่มเย็นชุ่มเย็น รดตอนเย็นนี่ ต้นไม้เป็นจะชุ่มเย็น รดกลางวันร้อน มันนี่น้อยเห็นไหม ยิ้มล่าเลยนะได้น้ำ <laughs> ยิ้มล่าเลย โอ้ดีใจเลยนี่น้อย เย็นนะ นี่น้อยยิ้มล่าเลย รดทางนี้ด้วย ชุ่มเย็นชุ่มเย็น ชุ่มเย็นชุ่มเย็น สองท่านผู้เฒ่า มา เว้ากัน ก่อนกินข้าวแลง ก็จะมีเสวนา เจรจา อย่างโต๊ะกาแฟนี่ เสวนาอย่างโต๊ะกาแฟนี่ ก่อนกินข้าวแลง ต้องมาเสวนากันก่อน แล้วก็ รดน้ำต้นไม้ ก่อนกินข้าวแลงเหมือนกันนะ กิจกรรมคนละอย่าง มักไผมักมัน กิจกรรมไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เป็นการรีแลกซ์ การพักผ่อน โอ้ยมีตู้ ปันสุข ไหมทำให้เจ้าปีชานะ มีนัยยะอยู่ ตอนนี้ไม่รื้อออกละเอาไว้เป็นตู้ ใส่ บิลไฟฟ้า ได้ประโยชน์ครับ ใส่บิลไฟไว้ตรงนี้ไม่หาย โอ้สุดยอดได้ประโยชน์ สายม้วน ดอกไม้ กำลัง ก่อช่อ ตูม นี่เขาแกะนั่น โอ้นกเขาเจ้าออกไปแล้วเดี๋ยวเข้ามาใหม่ลูกเข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เจ้าพิราบบินออกจากรังเขาแล้ว ตกใจ ไม่ได้ไล่ลูกเข้ามาใหม่เด้อ เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่ ข้ารดดอกไม้ค่ะ ชุ่มเย็นชุ่มเย็น โอ้ย ดอก โอ้ไปดึงเขาได้ไง ฮะ
เปิดไปหน้าแล้วเนอะเดี๋ยวถอดไฟนี่
เออเปิดเลย เปิดเลย เปิดเถอะ สว่างดิ โอ้พอดีเห็นกล้วยไม้ กล้วยไม้ในนาม ผีเสื้อราตรีเราเนี่ยโอ้รอดพ้นจากแดดเลย อ่ะรดน้ำให้เขา จะได้ออกดอกให้ชื่นชม แต่ดอกสวยงามเลย กล้วยไม้ราตรี สวยงามเลย เอ๊ ส่วนนี้เขาแกะ เขาแกะ กำลังออกดอกตูม หน่อยก็เบ่งบานสวยงามแล้วนะครับคอยดูตอนต่อไปเด้อ คอยดูขั้นต่อไปครับ ตอนนี้ตูมอยู่